หากตัวละครในเกมนำมือมาวางบนรถ แล้วคุณนั้นได้ขับออกไป ตัวละครของพวกเขาจะติดไปกับรถคุณด้วย คุณสามารถหยิบขยะตามพื้นที่พบเจอขึ้นมาได้ และยังสามารถปามันออกไปใส่ตัวละครต่างๆ ที่คุณต้องการจะปาได้ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณนั้นรีบลงจากรถและไม่รอให้เครื่องดับก่อน รถของคุณจะติดอยู่แบบนั้น จนกว่าคุณจะขึ้นไปบนรถอีกครั้งเพื่อดับเครื่องยนต์ การขับเฮลิคอปเตอร์ไปใกล้กับพื้นผิวน้ำจะทำให้เกิดคลื่นต่างๆ ขึ้นมารอบเฮลิคอปเตอร์ตามภาพที่คุณเห็น การใช้อาวุธยิงไปที่ประตูรถจะทำให้ประตูนั้นปิดลงทันที หากนำ อาร์ พี จี ไปยิงใส่หางเฮลิคอปเตอร์ ตัวเครื่องบินจะยังไม่ระเบิด แต่จะค่อยๆตกลงมาบนพื้น ในวันที่อากาศหนาวจัดตอนที่ตัวละครของเรานั้นกำลังหายใจอยู่ จะเกิดควันความร้อนขึ้นมา ตำรวจจะเริ่มหาที่กำบังในทันที ถ้าเกิดว่าคุณนั้นเอาปืนไปเล็งที่พวกเขา การขับรถเข้าไปชน เอ็น พี ซี ช้าๆ ตัวละคร เอ็น พี ซี จะทำการเอามือมาบังไว้ เพื่อลดแรงกระแทกที่เกิดขึ้น หากคุณเล็งไปที่อาวุธที่ตำรวจนั้นกำลังถืออยู่ อาวุธชิ้นนั้นจะตกลงมาบนพื้น ใน จี ที เอ ภาค สี่ คุณสามารถปีนป่ายไปตามสถานที่ต่างๆ ที่สามารถปีนขึ้นไปได้ เราสามารถแกล้งตัวละคร เอ็น พี ซี ต่างๆ โดยการผลักพวกเขาให้ตกลงจากบันได ถ้าหากฝนไม่ตก ตำรวจจะแต่งตัวแบบปกติ แต่ถ้าเกิดวันใดในเกมนั้นที่ฝนตกตำรวจจะหาเสื้อคลุมมาใส่ แสงและเงาบนตัวรถมีความสมจริงที่สูงมาก เราสามารถขึ้นไปยืนอยู่บนร่างกายอันไร้วิญญาณของ เอ็น พี ซี ได้ หากว่ายางรถนั้นถูกเจาะด้วยลูกกระสุน ลมภายในยางจะค่อยๆไหลออกมา การขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูง แล้วไปชนอะไรสักอย่าง จะทำให้ตัวละครของเรานั้นกระเด็นไปข้างหน้า การนำมอเตอร์ไซค์ไปชนกับถังสังกะสีที่มีไฟอยู่ จะทำให้ยางรถนั้นถูกเผาไหม้ ยิ่งคุณนั้นขับรถได้เร็วมากขึ้นเท่าไหร่ อุบัติเหตุจากการชนนั้นก็จะรุนแรงขึ้นด้วยเช่นกัน ถ้าหากว่าคุณนั้นวิ่งตัดหน้ารถเหล่าตัวละคร เอ็น พี ซี จะสูญเสียการควบคุมและความเร็วไป หากว่าคุณนั้นขับรถไปชนกำแพงหรือสถานที่ต่างๆ จะเกิดรอยขีดข่วนอย่างสมจริง ในตอนที่คุณโดน เอ็น พี ซี ภายในเกมหาเรื่องหรือชกต่อยต่อหน้าตำรวจ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างทันที การยิงไปที่แขนหรือสัดส่วนต่างๆของตำรวจจะทำให้พวกเขานั้นสูญเสียการควบคุม หากว่าคุณนั้นเดินไปเหยียบเลือด รอยเท้าของคุณเวลาเดินตามสถานที่ต่างๆ จะมีรอยเลือดตามไปด้วยเช่นกัน เวลาที่เรายิงไปใส่ถังน้ำมัน ไฟจะพุ่งออกมาอย่างสมจริง ระเบิดที่ถูกวางไว้บนพื้นสามารถผลักตัวคุณให้กระเด็นออกไปได้ ในจังหวะที่ตำรวจอยู่ในรถ หากคุณนำปืนไปเล็งที่พวกเขาจะยอมแพ้ทันที และถ้าเกิดว่าคุณเอาปืนลง พวกเขาจะเข้าจับคุณอย่างทันทีเช่นกัน หากคุณหนีการจับกุมด้วยการขโมยรถ เอ็น พี ซี ตำรวจที่อยู่แถวนั้นจะทำการขโมยรถ เอ็น พี ซี เช่นกันมาจับกุมคุณ ในโรงพยาบาลเราสามารถเข้าไปดูวิถีชีวิตของหมอ คนไข้และพยาบาล รวมถึงเราสามารถเข้าห้องคนไข้ด้วยได้เช่นกัน รายละเอียดนี้มีแค่ใน จี ที เอ สี่ เท่านั้น ใน จี ที เอ สี่ เราสามารถกระโดดออกจากตัวรถที่กำลังวิ่งไปได้ หากคุณนั้นนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปที่บันได ล้อของรถจะมีน้ำหนักที่สมจริง เวลาที่ฝนตก เอ็น พี ซี ภายในเกมจะแสดงท่าทางที่ต่างออกไปรวมถึงตัวเราด้วยเช่นกัน ถังขยะภายในเกมเราสามารถใช้มันเพื่อหลบกระสุนได้ ช่วงเวลาที่ฝนตกภายในเกม ยิ่งมันตกแรงเท่าไหร่ ตัวละครของเราจะเริ่มปล่อย reaction ออกมามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างสมจริงเหมือนกับว่าตัวละครนั้นเป็นคนจริงๆที่เรากำลังบังคับอยู่ รถตำรวจภายในเกมมีฟังก์ชันที่เราสามารถค้นหาผู้ร้ายหรือผู้กระทำผิดได้ เหมือนกับในโลกความเป็นจริง